นี่ครับพี่น้อง อันนี้เป็นเวทีเครื่องเสียงที่ทางเจ้าภาพจัดหาให้
ค่ำคืนวันนี้
เวทีเครื่องเสียงทางเจ้าภาพจัดหาให้ครับผมพี่น้อง
ออกกำลังกายอยู่พี่เด้อ เดิน
ส่วนของเวทีเครื่องเสียงของคุณพ่อซุปเปอร์ยาวนะครับ ก็สิเป็นรูปแบบก็สิใหญ่กว่านี้นะครับ ฮ้านใหญ่กว่านี้เนาะ นะครับ อันนี้เป็นทางเจ้าภาพเพิ่นจัดหาให้เด้อพี่น้องเด้อ นะครับ นี่ล่ะราคาค่าจ้าง
ขอบคุณ ขอบคุณ
ตามที่พี่น้องต้องการเลยทีเดียวเชียวนะ จุดๆ นี้ครับ
หาหม่อง
เดี๋ยวไปหาพ่อซุปเปอร์ยาว
มื้อนี้หางเครื่องเต็มตารางเลยครับ บ่เต็มทั้งเครื่องเดียว
ครับพี่น้อง ครับผมกราบสุขสวัสดี เจริญสุข เจริญศรี เจริญมั่ง เจริญมี พ่อแม่พี่น้องที่รักและเคารพทุกท่านทุกคน ที่กำลังรับชมช่องซุปเปอร์ยาวบ่าวโจศักดิ์ ชาแนลครับผมพี่น้อง <laughs> อันนี้บ่าวโจศักดิ์รายงานตัวเด้อ อันนี้บ่แม่นพ่อซุปเปอร์ยาวเด้อพี่น้อง ลูกชายลาว ลูกชายลาว
ลูกชายกกผู้ใดล่ะเนี่ย
ลูกชายกกครับ พระเอกประจำทีมงานอีกท่านหนึ่งครับ นั่นก็คือ แนะนำตัวเองได้ไหมเนาะ
ครับ สวัสดีครับ ผมหมอลำโคโอโลโน หรือว่าโคมจร หรือว่าพรพันธ์มันจา หรือว่าโคบุญจันทร์เพียชิน ซื้อหาซื้อแล้วบ่ดังจักเทื่อ
มาสบอยู่ที่โคสะรำ
ครับ
นะครับพี่น้อง เป็นพระเอกอีกท่านหนึ่งครับที่มากด้วยความสามารถครับ ที่ได้ตั้งฉายาว่าพระเอก 250 คณะก็ว่าได้ครับผม
อันผู้อื่นเป็นพระเอก 100 คณะ
100 คณะ 100 คณะ
อันนี้
250 คณะ <laughs> เอาครับ มื้อนี้ที่แรกว่าสิเฮ็ดสกู๊ปสัมภาษณ์นะครับ พระเอกโคสะรำนะครับ แต่ว่าบรรยากาศรอบข้างบ่อำนวยนะครับ มื้อนี้เฮามาทำการแสดงอยู่ที่บ้านหัวนา เดี๋ยวกับมื้อนี้สิให้พี่น้องเบิ่งบรรยากาศนะครับ ด้านหลังเวที รูปแบบการแสดงของหมอลำซุปเปอร์ยาว เป็นรูปแบบใดน้อยโคเนาะ
ครับ
นะครับ เดี๋ยวพาพี่น้องตามไปครับ ครับพี่น้อง ไป เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งนะครับ หัวหน้าผู้นำทีมงานนะครับผม
เข้าดาว ส่งท้ายปีเก่า
โอ้ อันนี้หลังเวทีพี่น้อง ฉาก
เวทียักษ์เวทีใหญ่ของซุปเปอร์ยาว
เจ้าหนีเบิดแล้วจังมา
พระเอกนนท์ มนต์ภูเงินครับผม พี่น้องนนท์แก่นนคร
เวทีใหญ่ที่สุดในโลกนะครับ
พอสะดำหูสั้นครับ นางเอกสาวเยาวภา ศรีพรหมนะครับ อันนี้พลขับครับ ผู้ดูแลความปลอดภัย ไม่พอ อันท้ายมุมนี่มันคืออยู่ในนั่นแหละ
<laughs>
อันนี้บันไดรถนะพี่น้อง บันไดรถ
ทั่วประเทศไทยเฮาวันนี้
นี่ อันนี้คือหัวหน้าผู้นำทีมงานนะครับ ก็
พร้อมลูกพร้อมหลาน เดี๋ยวต้องหาว่า
<laughs> อันนี้แฟนพันธุ์แท้ของอีพ่อซุปเปอร์ยาวครับผมพี่น้อง แฟนคลับ แฟนพันธุ์แท้ ตั้งแต่สมัย 70 ปีขึ้นหลังไปพี่น้อง โอ้ย มีผู้สนับสนุนหลักมานำ
เทพประสิทธิ์ ศรีพ่อเยี่ยมของเฮาแล้วหมอลำ บดีชาน้ำเดิมก็อยู่นี่เบิดนะครับ หมอลำสมโพธิดวงสมพงษ์ก็อยู่บ้านนี่ละ มาหลายคณะ สวัสดิ์ ลุงสวัสดิ์ก็อยู่นี่ละ อยู่นี่ละ หาคณะบ้านนี่ครับ ซึ่งพ่อยาวได้มาลำนำเบิด
เดี๋ยวสิให้พี่น้องไปเบิ่ง พาพี่น้องไปเบิ่งด้านหน้าเวที บริเวณงานมื้อนี้ครับผมพี่น้อง มื้อนี้เป็นงานกลางวันครับผมพี่น้อง เป็นงานฉลองขึ้นบ้านใหม่
เดือนบ่รออยู่ซะแล้ว
สถานที่กว้างขวาง
อายุเฮาก็บ่ยืนฮอดร้อย ถอยลงมาเรียกว่าแก่มัจจุแลลำหน้าจากต้านอยู่สุยาม
นี่ครับพี่น้อง อันนี้เป็นเวทีเครื่องเสียงที่ทางเจ้าภาพจัดหาให้
ค่ำคืนวันนี้
เวทีเครื่องเสียงทางเจ้าภาพจัดหาให้ครับผมพี่น้อง
ออกกำลังกายอยู่พี่เด้อ
ส่วนของเวทีเครื่องเสียงของคุณพ่อซุปเปอร์ยาวนะครับ ก็สิเป็นรูปแบบก็สิใหญ่กว่านี้นะครับ ฮ้านใหญ่กว่านี้เนาะ นะครับ อันนี้เป็นทางเจ้าภาพเพิ่นจัดหาให้เด้อพี่น้องเด้อ นะครับ นี่ล่ะราคาค่าจ้าง
ขอบคุณ ขอบคุณ
ตามที่พี่น้องต้องการเลยทีเดียวเชียวนะ จุดๆ นี้ครับ เดี๋ยวไปหาพ่อซุปเปอร์ยาว
มื้อนี้หางเครื่องเต้นตารางเลยครับ บ่เต้นทั้งเครื่องเดียว มาเบิ่งมาม่วนกันละครับ มื้อนี้เฮ็ดแปลกๆ แหวกแนวจากคณะอื่นไปลองเบิ่งซะก่อน ขอบคุณ ขอบคุณ อาจารย์
อาจารย์ชัยศิลป์ นาหัวทุ่งครับ อาจารย์ไวยชราหรือไวยากร
นั่นเพราะว่า
<laughs> อาจารย์ไว อาจารย์พงษ์มือกีตาร์ครับผมพี่น้อง อาจารย์แจ็คมือกลองนะครับผม อันนี้อาจารย์ศรีมือเบสครับผมพี่น้อง อันนี้อสนันต์ศิลป์ครับ มือหยุมครับ มือฟืม มือฟืม แน่นอนครับผมพี่น้อง นี่
เดี๋ยวเบิ่งหน้าค่าตานะครับ ท่านผู้นำฝ่ายบริหารฝ่ายปกครองของบ้านใดก็มีทุกหมู่บ้านเลยครับ มาแล้วเตรียมว่างว่าเตรียมด้วยนะ เชิญครับ
เอาวอร์มเสียง วอร์มเสียง
วอร์มเสียง วอร์มเสียง
เดี๋ยวให้พี่น้องนะครับ เบิ่งการเช็คเสียงเช็คซาวด์ แฟนคลับทยอยกันมานะครับผม สวัสดีครับ มาจากไสเนาะแฟนคลับนี่เนาะ
ค่ะ มาจากหัวเปือด
ปาโธ่ เอาในวันกับหมอลำซุปเปอร์ยาว
2 3 4
ขณะนี้ขอทำการมิกซ์สายมิกซ์เสียงสักสองสามผลงานเพลง เตรียมความพร้อมนะคะ